สวัสดีแล้วก็ทักทายครับผมเข้าสู่โหมดการทำงานวันที่2ของ การกลับลงมา ทำรถให้พี่วุฒินะครับ <coughs> หลังจากที่กลับไปที่อุบล1 อาทิตย์นะครับผม วันนี้ก็กลับ มาลุยงาน เก็บงานให้จบครับเพื่อจะได้กลับไปทำงานที่บ้านให้ สบายใจเนาะ เพราะว่าถ้างานรถพี่วุฒิไม่จบมันก็ทำงานยากครับ มันไม่สบายใจเพราะว่ารถ ที่ติดค้างอยู่กรุงเทพก็มีไหนจะมีงานที่อุบลอีกนะครับอยากจะไปวิ่งดินกับเขาแล้วล่ะ วันนี้ หลังจากที่คุยกับพี่เก่งแล้วนะครับ พี่เก่งบอกว่าให้ไล่ ทำในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ได้เลย ผมก็เลยมาไล่แว็กแอร์ครับไล่แว็กแอร์ไว้นะครับถึงรถจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับแต่ระบบแอร์อัดอากาศวัดแรงดันเพื่อดูรั่วไม่รั่วนี่จะไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับผมก็เลยมาวัดนะครับ มาอัดแรงดันตอนนี้ อัดเข้าไปแล้วครับอัดอากาศเข้าไปแล้ว ก็ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะ <coughs> รอดูอย่างเดียวครับรอดูว่า มันจะรั่วจะซึมไหมมาดูที่เกว่ามันจะลดลงไหมตอนนี้เกผมอยู่ที่เกือบ15 บาร์นะครับผมอัดไว้นะครับอัดแรงดันอากาศนี่อัดเท่าไหร่เราก็ ไม่ได้ว่าไอ้นี่เนาะ แต่ว่า เราก็ต้องดูว่ารั่วซึม นะครับเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายรูป โมเล่ นะครับ เพื่อที่จะถ่ายรูปส่งให้ประกัน นะครับ นี่โอ้ย มันยากลำบากเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ ความเสียหายนะครับ ที่มันแตกเห็นไหม นี่ที่มันแตกมันบินนะครับ เสียหาย แล้วก็จะถ่ายรูปนะครับ นี่ ถ่ายรูปแล้วแต่ว่าสายพาน หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับก็จะ เก็บไว้ก่อนรอพี่เก่งมานะครับเพราะว่า ให้พี่เก่งมาใส่ให้แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พี่วุฒิด้วยนะครับ เพื่อที่จะตัดปัญหาเรื่อง น้ำมันเครื่องสกปรก เศษ เล็กๆน้อยๆที่มันหล่นลงไปนะครับมันจะได้ ไม่ไปทำให้เครื่องเรามีปัญหานะ มีFC ที่เขาไม่ชอบเราเนาะที่เขาเกรียนๆหน่อยนะครับเขาก็คอมเมนต์เข้ามาหาว่าเรา คุยเยอะ นะน้ำลาย ถามว่าการคุยอ่ะผมอธิบายให้พวกคุณเข้าใจนะผมไม่ได้มาบอกว่า ผมจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่ใช่นะครับคือผมอธิบายให้พวกคุณเข้าใจว่าโอเค สิ่งที่ต้องทำเนี่ยมันคืออะไรมั่งแล้วรถพี่วุฒิรออะไรมั่งนะครับ แล้วก็เวลารถลูกค้าเข้ามาคันที่เขามีปัญหาเราไม่รับ คนที่เขา ไปที่อื่นแล้วเขาอยากจะกลับมาหาเรา นะครับ เราก็ปฏิเสธไปอะไรเงี้ย นะครับ มันกลายเป็นว่าเอาชิบหายแล้วเราอุตส่าห์อธิบายให้คุณเข้าใจแต่พอเราไม่อธิบายคุณก็หาว่าเราหมกเม็ดเราไม่พูดไม่บอกให้ FC รู้เรื่องเอา มันใช่ยังไงเราก็เลยแบบ ผมก็อยากจะเจอตัวจริงมันเหมือนกันไอ้คนแบบเนี้ยนะครับ ว่าถ้าเจอหน้างานจริงๆแบบนี้แล้ว มันจะเก่งเหมือนที่ปากมันพูดไหมนะ ไอ้ตัวเราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ว่าผมทำได้ทุกอย่างที่ไหนเนาะ อันนี้ผมก็ต้องรอพี่เก่งนะครับผมเจ้าของก็มานะครับผมก็อยากจะให้มันจบๆไปในรถแต่ละคัน ผมไม่อยากจะเอามาดองไว้ที่อู่หรอกนะพี่น้องนะครับ FC หลายๆคนที่เข้าใจนี่ผมก็ขอบคุณมากๆเลยส่วนไอ้คนที่มันไม่เข้าใจเนี่ยไอ้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยในหัวมันมีสมองหรือเปล่าไม่รู้นะครับคิดเอง มันคิดแต่ในแง่ลบกับคนอื่นหรือไงก็ไม่รู้นะ ชีวิตมันนี่ มันไม่มีอะไรดีเลยมั้งผมว่ามีแต่รออิจฉาคนอื่นรอแต่คุกคามคนอื่นนะครับ การที่เรา จะทำอะไรนะ มันก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ทำ นะ เพราะว่าเวลามีปัญหามาอย่าลืมนะเวลาคุณเป็นลูกน้องใครก็ตามหรือลูกจ้างใครก็ตามหรืองานของคุณเองก็ตามนะครับ เวลามีปัญหาเกิดขึ้นอ่ะปุ๊บ คนที่เหนื่อยก็คือตัวคุณเองนะครับไม่มีใครมาเหนื่อยกับคุณหรอกนะครับผม ไม่มีใครจะมาอยากจะช่วยเราหรอกนะ อันนี้ก็ฝากถึงไอ้คนที่มันเก่งแต่ปากอ่ะอยากจะเห็นมันทำเหมือนกันแหละนะครับ พี่เก่งแกยังพูดเลยแกบอกว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยแม่งต้องโดนส้นอะไรก็นึกเอาแล้วกันนะ เวลาให้ทำจริงๆก็ทำไม่ได้แต่เวลาอย่างเงี้ยก็เก่งเหลือเกินในการ คอมเมนต์กระแทะคนอื่นประมาณเนี้ยเนาะครับ ก็ อยากจะให้พี่ๆน้อง FC หลายๆคนนะครับ พยายาม มองถึงสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะครับผมมันไม่ได้ว่าง่ายทุกเรื่องนะครับอย่างรถพี่วุฒินี่ผมตามเรื่องจนแบบ เอาง่ายๆว่าประกันด่าแม่ผมอะ ถ้าเป็นพวกคุณเนี่ย คุณจะยอมให้คนอื่นมาด่าคุณ ทั้งที่ แบบมันไม่ใช่ ปัญหาของเราอะเนาะ ถามว่าเนี่ยผมมีหน้าที่ซ่อมนะครับผมมีหน้าที่ดูแลรถลูกค้าก็จริงนะครับ แต่ต่อเมื่อที่เขาไม่ส่งของมาให้ ไม่มีอะไรให้เราอ่ะ จะให้ผมไปทำไง ผมก็พยายามที่จะติดตามเขาเนาะ ทั้งพี่ที่อู่นี่แหละคนที่เขาดูแลเรื่องอะไรเขาก็พยายามที่จะติดตามติดต่อไปที่ประกันติดต่อไปที่ร้านอะไรเขาก็บอกว่าของยังไม่มียังไม่มาแต่ถ้าของมาเดี๋ยวเขาจัดส่งให้เลยก็เหมือนอย่างเงี้ยถ้าของมาปุ๊บเขาก็จัดส่งมาให้เรานะครับอันไหนที่มาก่อนเขาเอามาให้อยู่แล้วนะครับเขาไม่มีการไปกักไว้อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็อยากจะได้เงินเราก็อยากจะได้เงิน อย่างพี่วุฒิแกก็อยากจะได้รถ ออกไปใช้ให้มันจบๆนะครับ ผมก็จะได้เคลียร์เรื่องตั้งเบิกจะได้มีเงินมาหมุนเวียนภายในอู่นะพี่สาวผมก็ต้องรอ รถพี่วุฒิไม่เสร็จก็ทำอะไรไม่ได้ พี่น้อง FC คงนึกภาพออกนะรถพี่วุฒิไม่เสร็จเนี่ยผมก็ยื่นเรื่องเบิกเงินไม่ได้นะครับ มันก็จะค้างอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นดินพอกหางหมูอ่ะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย นะ ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะว่าอะไรก็ว่านะอยากจะพูดอยากจะคอมเมนต์ เสียหายก็คอมเมนต์มานะครับถามว่าผมไม่แคร์หรอกแต่บางทีมันก็เหลืออดเหลือทนนะที่จะไม่พูดนะครับถ้าเราเงียบเกินไปมันก็ไม่ดี ก็ต้องออกมาพูดบ้างนะฮะ ผมถึงบอกไง คุณอย่าเก่งแต่พูดอย่าเก่งแต่คอมเมนต์พิมพ์ด่าคนนู้นคนนี้ คุณต้องมาอยู่ในสถานการณ์จริงหน้างานจริง คุณจะรู้นะครับเหมือนกับเราวิ่งดินกันน่ะโอ้ยบางคนคอมเมนต์มาเก่งมากอู้จมอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอคุณอยู่หน้างานจริงๆอ่ะ มันไม่ได้อย่างที่เราคิดนะมันไม่ได้ดังใจเราหรอกนะครับ ก็ฝากถึงพี่ๆน้อง FC ด้วยนะครับผม จะทำอะไรจะพูดอะไรอ่ะคิดให้มันดีก่อน นะครับ ถ้าคุณเจอคนจริงเข้าอ่ะ เขาตามคุณได้นะเขาตามคุณได้ ไม่ใช่ว่าเขาตามไม่ได้เพราะว่าโลกโซเชียลทุกวันเนี้ย คุณคอมเมนต์เข้ามาเขาก็รู้แล้วว่าคุณเป็นใครคุณ ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรเขาก็รู้หมดแหละนะครับ แต่นี่คือผมทำเพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกแล้วก็ มันก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อยู่ในคลิปนั้นมันไม่ได้ไร้สาระไปทุกอย่างนะครับผม ก็ฝากถึงพี่ๆน้อง FC เพราะว่าตอนนี้ ผมก็รอพี่เก่งมาประกอบนะครับมาประกอบฝาวาล์ว นะครับเพราะว่ามันต้อง พี่เก่งบอกว่าตัววาล์วของฟอร์ดตัวเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่าวาล์วอะไรนะ พี่เก่งพูดอยู่นะครับวาล์วไฮดรอลิกหรือวาล์วอะไรนี่แหละคือมันจะปรับตั้งของมันโดยเองอัตโนมัติโดยมันจะใช้กล่องใช้ไฟฟ้าของมันอะสั่งเพื่อปรับระดับของวาล์วมันเองนะครับพี่เก่งแกพูดอยู่วันนั้นผมก็ไม่เข้าใจหรอก นะครับว่ามันจะทำงานแบบไหนกลไกของมันนะครับผมก็มีหน้าที่ก็คือถ้าพี่เก่งแกมาประกอบนี่หมดปุ๊บใช่ไหมผมก็เสียบปลั๊กเอาท่ออินเตอร์เห็นไหมครับเนี่ยท่ออินเตอร์ก็รอใส่เอาท่ออินเตอร์ใส่ก็ผมก็อยากจะประกอบจะตายแล้วฝาหน้าก็อยู่ในห้องนี้นี่ครับฝาหน้าพี่วุฒิก็อยู่นี่ ทุกอย่างมันเสร็จหมดแล้วไงมันเหลือแค่นี่แหละแค่ใส่มอเล่กับใส่สายพานเนี่ยฝาหน้าพี่วุฒิก็อยู่นี่ ผมก็จะได้มา ไล่ประกอบ กันชนหน้ากระจังหน้าอะไรให้มันจบไปนะครับ ผมก็อยากให้พี่วุฒิเอารถไปใช้นะครับเพราะว่าครูนินก็ไม่มีรถใช้เพราะว่าพี่วุฒิเอารถครูนินมาใช้งานนะครับผม วันที่ไปอุบลก็คุยกันอยู่นะครับว่า ผมตามให้ทุกวันเลยพี่แต่ว่า คือเขาไม่มีของส่งให้เราผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับมันก็ต้องอยู่ในสภาพ ที่รออะไหล่แบบนี้นะครับ หลังจากเนี้ยถ้าทำเครื่องเสร็จปุ๊บรับรองได้ติดตั้งกระจกแน่นอนเพราะว่าช่างเขาก็ไม่อยากบริษัท ตัวแทนที่เขาติดตั้งกระจกให้ประกันอ่ะเขาก็ยังไม่อยากจะมาติดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามาติดแล้ว เกิดมันไปโดนนู่นโดนนี่เกิดความเสียหายอีก มันก็ยากครับมันยาก ก็ต้องมาทำเรื่องเคลมอีกรถพี่วุฒิจะเสียประวัติทันทีเลยนะครับ ถ้าเคลมโดยที่ไม่มีคู่กรณีเนี่ยคือประวัติมันจะเสีย นะครับพี่วุฒิก็ต้องโดนเอ็กเซฟนะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละกรณีนะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ บาร์ก็คงที่นะครับแสดงว่าไม่มีรั่วซึมนะครับเพราะว่าถ้าบาร์คงที่ก็คือไม่มีรั่วซึม นะครับ แต่ถ้า ผมใส่ระดับนี้แล้ว เกวัดเข็มวัดเนี่ยตกลงมาเรื่อยๆตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแสดงว่าต้องมีจุดรั่วซึมผมก็ต้องตามหา โดยการใช้ แชมพูหรือน้ำยาล้างรถนะครับตีให้มันเป็นฟองแล้วก็เอาไปประกบตามข้อต่อต่างๆมันก็จะรู้ขึ้นมาทันทีเลยว่าตรงไหนรั่วตรงไหนไม่รั่วนี่ผมอุตส่าห์ห่อไว้นะครับผมก็เอาผ้าห่อไว้ตัวนี้ผมก็ถอดแล้วผมก็เอาห่อไว้ นี่ก็คือ ผมก็ทำให้ได้แค่นี้ก็สุดความสามารถของผมส่วนงานประกอบนี่ก็คือเราก็หาผู้ที่เขาเชี่ยวชาญนะครับ แต่ตอนที่ผมจะถอดอ่ะพี่เก่งก็บอกถอดเลยไม่เป็นไรรื้อไว้ให้พี่เลยเดี๋ยวผมไปใส่เองพี่เก่งบอกงี้นะครับ นั่นก็คือพี่แกสามารถที่จะใส่กลับอะไรได้แกถึงกล้าให้เรารื้อให้กล้าให้เราถอดเนาะ พี่ๆน้อง FC ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ นะครับผมก็จะได้ไล่เก็บงานให้จบหลังจากนี้นะครับถ้าพี่เก่งมาติดตั้งเรียบร้อย ตกลงกันตอนแรกคุยกันว่าพี่เก่งว่าจะมาวันนี้แหละแต่ไม่รู้ว่า แกจะได้ของได้ชุดอุปกรณ์แกหรือเปล่าแกบอกว่าถ้าไม่ได้ชุดอุปกรณ์ ก็ น่าจะเป็นวันที่15หรือแกจะโทรมาบอกนะครับแต่ที่ตกลงกันจริงๆก็คือ พี่เก่งบอกว่าวันนี้น่าจะ เข้ามาก็ต้องรอดูโทรศัพท์แกจะโทรมาบอกนะครับ รอฟังเสียงโทรศัพท์อย่างเดียวนะพี่น้อง นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้อง FC ไว้ด้วยนะครับผม จะคิดจะทำอะไรก็ นี่แหละครับเหมือนที่ผมพูดไว้ในคลิปอ่ะ อย่าให้พูดเยอะเลย พูดเยอะไปก็เดี๋ยวก็หาว่าผมแก้ตัวอย่างงู้นอย่างนี้ นะ หาว่าผม น้ำลายอีก นะครับ ผมไม่อยากจะพูดไม่อยากอธิบายหรอก นะแล้วแต่คุณ จะคิดจะทำนะนู่นอ่ะสิ่งที่ผมอยากจะทำให้มันเป็นอ่ะแต่มันทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ เพราะว่าคนเรา ผมยอมรับว่าพวกคุณทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง ที่จะคิด ที่จะคอมเมนต์ที่จะวิจารณ์นะครับ ผม ยอมรับนะครับ แต่การที่คุณจะวิจารณ์คนอื่นหรือวิจารณ์ใครก็เหมือนที่ผมบอกนะครับคุณก็ต้อง ควรคิด แล้วก็คำนึงถึงความเป็นจริง สาเหตุที่ผมพูดไปนะมันจริงไหม อะไรที่ผมทำไปมันใช่ไหมถ้าไม่ใช่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันต้องทำอย่างนั้นนะพี่อย่างนี้นะพี่ หรือ มันต้องทำอย่างนั้นนะน้อง เนี่ยพี่เป็นช่าง รถพี่รู้รถพวกนี้อะไรเงี้ยแนะนำผมเข้ามานี่ผมน้อมรับครับผมยกมือไหว้เลยขอบคุณที่แนะนำผมด้วยซ้ำนะครับ ไม่ใช่ว่า จะมาประชดประชันนะครับมันไม่ดีนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเจอหน้ากันเข้าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีอารมณ์แล้วก็ มันมองหน้ากันไม่ติดนะครับผม ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ เราไม่รู้จักกัน แต่คุณมาด่าผมอ่ะมันไม่ใช่นะครับ ก็นี่แหละฝากถึงพี่ๆน้อง FC เพราะว่า อุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยอย่างตัวเนี้ยผมก็ทำขึ้นมาเองนะครับผมก็ไม่ได้ไปให้คุณทำให้ผมสักหน่อย นะครับเนี่ยผมก็ทำขึ้นมาเองผมลงทุนเองด้วย ผมก็เอาเงินไปซื้อมอเตอร์ตัวนี้มาผมเอาคอมแอร์เก่ามาดัดแปลงนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ในความคิดของเรานะครับผมไม่ได้ไปยืมสมองใครมาคิด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึงนะครับสายเกียนทุกคน นะครับ ส่วนพี่เลี้ยงน้อง FC ที่ติดตามที่ ชื่นชอบ ในการทำงานของไม่ว่าผมหรือทีมงานโทรหนึ่ง หรือใครหลายๆคนที่เราเข้าไปดูคลิปเขานะครับก็ขอบคุณแทนพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ นะครับ ที่มี FC ดีๆติดตามแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ส่วนคนที่เขา ไม่ดี ชอบไปแขวะคนนู้นคนนี้ก็ เอาที่สบายใจปล่อยเขาไปครับนะ มันเป็นความสุขของเขานะครับ เราก็ ถือว่า แบบยังไง คือความสุขของเขาแหละเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม